สวัสดีค่ะ มิ้น Confirm Academy นะคะ วันนี้นะคะมิ้นจะมาแนะนำนะคะ เป็นสินค้าของเราค่ะ เป็นสินค้าที่เป็นรถเช่านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะนั่งรถปรับอากาศนะคะเพราะคิดว่ามีราคาสูงนะคะ วันนี้มิ้นก็มาแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ทางเลือกดีๆก็คือรถบัสพัดลมนั่นเองค่ะ รถบัสพัดลมนะคะ ก็เผื่อใครอาจจะคิดว่ารถบัสพัดลมอาจจะไม่ได้เย็นสบายเท่ารถปรับอากาศนะคะ ก็อยากจะให้มาลองรถบัสพัดลมของ confirmedtour นะคะ รับรองว่าเย็นสบายมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ รถบัสของเราเนี่ยก็ยังมีไฟเทคนะคะ ใครที่อยากจะเต้น อยากจะร้องรำทำเพลงก็สามารถสนุกไปกับการเดินทางได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ พนักงานของเราเนี่ยก็มีความชำนาญแล้วก็ ชำนาญในเส้นทางนะคะรถบัสรถบัสของเราทุกคันนะคะ ก็จะมีการมีประกันภัยนะคุ้มครองตามพรบนะคะ ค่ะสำหรับแต่สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะซื้อประกันภัยเพิ่มนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ เพียงท่านละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมินก็แนะนำตัวเลือกที่เป็นบัสพัดลมดีๆ ให้กับทุกท่านได้ได้รับฟังกันแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านตัดสินใจนะคะ ในการเช่ารถบัสพัดลมของเรานะคะ ทางเราเนี่ยจะมีของขวัญพิเศษโปรโมชั่นพิเศษอะไรจะมานำเสนอนะคะ ก็ขอให้ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ